สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel CoNela นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer Online Multiplayer นะครับสำหรับในวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาแต่งรถเล่นกัน แล้วก็จะเอาไปขับกันแบบชิลๆนะครับทุกคนคือคลิปนี้ไม่ได้มีความพิเศษอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับเนื่องจากเราไม่ได้ทำเกม Car Parking มาค่อนข้างจะนานมากๆแล้วนะทุกคนวันนี้พี่ก็เลยคิดว่าจะมาทำ Car Parking สักหน่อยนะก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะแบบว่าเอารถคันนู้นมาแต่งนะเอารถคันนี้มาแต่งนะเพราะว่ายังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะเอารถคันไหนมาแต่งดีนะครับทุกคนถ้าทุกคนอยากให้ผมเอารถคันไหนมาแต่งทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาทยอยทำให้นะครับแต่วันนี้พี่จะมาหาเลือกแต่งก่อนนะครับว่ารถคันไหนมันถูกใจพี่รถคันไหนมันสวยมันโดนเดี๋ยววันนี้พี่จะเอาไปแต่งกันเดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนนะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งอย่างนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พอแล้วเดี๋ยวเราจะไปเลือกหารถกันสดๆเลยนะครับไม่ได้เป็นการเตรียมแต่อย่างใดเลยนะครับทุกคนเราจะไปหาซื้อกันสดๆเลยกดเข้าไปที่กลาดเอออีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นตังค์พี่เฮ้ยพี่ทำไมตังค์พี่เยอะจัง พี่โกงหรือเปล่าใช่ครับพี่โกงครับเพราะว่าถ้าให้พี่หาตังค์เองเนี่ยเรียกได้ว่ามันมันหาตังค์ยากมากครับผมมันมันมันกว่าจะหาได้แต่ละแบบแต่ละแสนแต่ละล้านมันมันมันโคตรเสียเวลาเลยคือพี่แบบอ่าวิธีที่พี่ใช้หาเงินคือพี่ใช้โปรแกรม Auto Click ครับซึ่งมันมีวิธีสอนอยู่ใน YouTube อยู่นะครับคือพี่ใช้แบบนั้นน่ะมันใช้เวลาอ่าหาตังค์ค่อนข้างจะนานมากเลยครับวันหนึ่งเนี่ยฟาร์มตังค์ได้ประมาณน่าจะประมาณสิบล้านนะครับแต่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้เลยนะวันหนึ่งเลยนะโกงแม่งซะเลยนะครับผมคงจะไม่เป็นอะไรหรอกหรอกนะครับทุกคนเพราะว่าโกงแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับก็โกงเลยแล้วกันเออเดี๋ยวเราไปเลือกหารถดูกันเลยดีกว่านะทุกคนว่ารถคันไหนถูกใจผมเอาไม่ใช่อันนี้ครับ กดไปที่ New Car โอเค เอาทำไมรถราคามันไม่มีเลยวะหรือว่าเรามีรถทั้งหมดในกาลาดแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเรื่อยๆก่อน คันที่สองก็ไม่มีราคาอีกเช่นเคย เอออันที่สามที่สี่ก็ไม่มี อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรามีทุกคันแล้วหรือเปล่าโอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะครับเดี๋ยวเราจะเลือกหารถเท่ๆเอ้ยคันนี้ก็สวยนะคันนี้ใช่ดอทหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับทุกคน ดอทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละน่าจะดอทนั่นแหละดอทดอทรุ่นอะไรไม่รู้ละไม่ใช่ อาร์ ที ไม่ใช่ เอส ที แน่นอนอ่าผมจะแต่งรถ Japan ละกันดีไหมเฮ้ยหรือจะว่าหรือจะเอา Ford มาแต่งดีวะทุกคน เออผมว่าเอา Ford มาแต่งก็ work อยู่นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหา Ford Mustang ก่อน เราดูดูไปเรื่อยๆก่อนครับว่าจะแต่งคันไหนดีรถกระบะไม่เอาฮะ นี่ไง Ford Mustang เออผมว่าวันนี้เราทำ Ford Mustang กันดีกว่าทุกคนเพราะว่าเรายังไม่เคยทำรถแบบอเมริกาอเมริกาอะไรปกติทำแต่รถแนว Japan เออจัดเลยแล้วกันวันนี้เอา Ford Mustang ไปแต่งขับเรื่องชิวๆเลยแล้วกันครับกด get ไปเลย มีระบบแบบตำลงตำรวจด้วยเอาว่ะเข้าท่าขนาดนะโอเคเดี๋ยวเราจะเอา Ford Mustang ไปอัปเกรดกันดีกว่าทุกคนนะกดเข้าไปที่ car upgrade ครับแรงม้ารถเรามีอยู่ห้าร้อยห้าสิบแรงม้าครับอันนี้คือเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวผมจะ ไปลองซื้อแล้วก็อัปเกรดให้เต็มก่อนว่ามันจะได้แรงม้ามาเท่าไหร่ นี่ต้องบอกเลยว่า ผมเล่น carparking เวอร์ชันนี้เนี่ยมัน ปลดล็อกเครื่องไอ ที่มันต้องใช้ตังค์หนึ่งร้อยห้าสิบด้วยนะครับทุกคนโอ้โหมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับผมก็จะทำการซื้อไปเลยนะครับบวกมาอีกห้าร้อยแรงม้าเป็นพันกว่าแล้วตอนเนี้ยท่อนี่จัดให้หมดเลยครับอันนี้คือต้องต้องซื้อให้ครบชุดไปเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะต้องบอกเลยว่า ระบบการจูนเกียร์เนี่ยผมเนี่ยจะจูนเองเลยนะครับทุกคนนะแบบว่าผมจะลองเอารถไปวิ่งดูก่อนแล้วก็ใช้ความรู้สึกเอาแล้วก็มาลองจูนเอานะครับว่าจูนประมาณไหนมันถึงจะวิ่งดีเดี๋ยวผมจะลองจูนเอานะครับทุกคนแต่รู้สึกว่า body นี่จะไม่มีอะไรเลยนะในส่วนของการแต่ง body ชุดแต่งภายนอก โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแต่งในส่วนของล้อก่อน นี่โอ้โหใส่ล้อนี้แล้วมันดุขึ้นมาทันที แต่ผมมองว่าไม่ควรจะทำ Ford Mustang ล้อเล็กๆแบบนี้นะเพราะว่ามันมันมันไม่ค่อยดุครับเราควรจะทำให้ล้อมันแบบใหญ่ๆแบบนี้ครับเนี่ยมันจะได้แบบดุๆหน่อย นี่ โอ้โหแค่นี้ก็ดุขึ้นมาอีกเท่าตัวแล้ว เป็นไงแค่นี้ก็สวยแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยแค่แบบใส่ลายเส้นคู่นี่แค่นี้ก็หล่อขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะครับนะเดี๋ยวผมมองว่าสีล้อรถมัน ผมทุกคนว่าโอเคไหมสีล้อรถสีนี้ แต่ผมก็มองว่ามันโอเคอยู่นะ โอเคนะครับทุกคนครับผมมองว่าผมไม่ควรจะแต่งอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวมันจะเสียโฉมหมดนะครับผมมองว่าผมควรจะแต่งไว้ประมาณนี้แหละกำลังพอดีแล้วเดี๋ยวเราจะไป แต่งในส่วนของต่อไปความสูงของรถ ความสูงนี่อืมเตี้ยๆนั่นแหละดีแล้ว นี่ยังรอนะผม Ford Mustang ไม่รู้ว่าด้านล่างนี่จะถึงพื้นหรือเปล่านะครับรถเตี้ยเกินน่าจะเสร็จเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราเราจะลองเอาไปวิ่งดูก่อนนะครับเราจะมาทดสอบเกียร์ก่อนว่าระบบเกียร์มันดีหรือเปล่าตอนนี้แล้วเราค่อยจะมาปรับกันทีหลังโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในโหมดออนไลน์นะครับทุกคนโอเคเข้ามากันในสนามกันแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่ง test กันนะครับคือผมต้องบอกท่านผู้ชมไว้อย่างหนึ่งเลยว่าผมไม่ได้ต้องการจะมาแข่งกับใครนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแต่งรถขับวิ่งชิวๆขับเล่นชิวๆมาลองความเร็วเฉยๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถกันก่อนนะครับทุกคนเรามา test เสียงกันก่อนว่าเสียงรถมันเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน เฮ้ย นี่เสียงรถเหรอ นึกว่าไข่อ้วก <laughs> ทำไมเสียงรถเป็นอย่างเงี้ย ผมจะลองวิ่งดูก่อน ไม่รู้ว่าสนามวิ่งเขาอยู่ทางไหนอะดูก่อน เออทางนี้แหละ ถูกแล้ว โอเค ผมจะวิ่งไป แล้วเราเราลอง burn ยางก่อน burn ยางก่อน ปรับเป็นโหมด อ่า โหมด drift ครับทุกคน แล้วก็ burn ไปเลย ทำไมเสียงรถมันแปลกๆวะ ความร้อนกำลังขึ้นครับ ความร้อนกำลังขึ้น ดูความร้อนตรงนี้ครับ นี่ให้มันขึ้นเยอะๆครับ รถเรามันจะได้แบบ ออกตัวดี โอ้โห ควันนี่กุ๊บเลย โอเคพอละ มา ไปเลยครับ ปรับเป็นเกียร์ว่างก่อน เฮ้ย เกียร์อ่าตอนออกตัวต้นๆเนี่ย คือพอใช้ได้อยู่ แต่ตั้งแต่เกียร์สามเกียร์สี่มาเนี่ยเริ่มอืดแล้ว <laughs> ผมใส่ลายรถไม่ตรงว่ะทุกผู้ชมลายเส้นคู่ด้านบนเห็นไหมมันไม่ตรงเว้ย โอ้โห โอ้โหมีกระตรงกระตุกนิดนึง แล้วเราจะยังไม่แข่งแดกนะครับทุกคนเราจะมาลองวิ่งดูก่อน โอ้โหกระตุกใหญ่เลย ตอนนี้วิ่งธรรมดาก็ปาเข้าไปแล้วครับผมสี่ร้อยยี่สิบกว่าเอ้ยแต่รถนี้ไม่ไม่สะบัดเลยนะ รถคือนิ่งเลยนี่ผมไม่ได้ปรับให้มันไอแบบว่าวิ่งแบบออโต้เลยนะ คือผมบังคับรถเอง แต่รถคือยังไม่สายมากเท่าไหร่อะ แล้วผมลองใส่เกียร์เองนี่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไงวะท่านผู้ชม ผมลองใส่เกียร์เองนี่ อ่ะตอนแรกใส่เกียร์ว่างไว้ก่อน มันก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมาย ใครมีสูตรจูนฟอร์ดมัสแตงดีๆแนะนำผมมาได้นะครับทุกคน <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มจูนจากตรงไหนดี อือหือมีมีเริ่มสายนิดนึงมีเริ่มสายนิดนึง ตอนนี้ก็ทำความเร็วไปได้สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรอันนี้คือเราไม่ได้ใช้สูตร เราวิ่งแบบธรรมดาเลย วิ่งได้ประมาณสี่ร้อย ห้าสิบกว่า ไม่รู้ว่าสุดหรือยังอะนะน่าจะสุดแล้วเอออันนี้เกียร์เจ็ดน่าจะสุดแล้ว ทำความเร็วไว้ที่สี่ร้อยห้าสิบกว่า ถามว่ามันสามารถวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมได้แต่มันต้องใช้สูตร และถ้าพูดในความเป็นจริงนะครับถ้าเราเอารถไปจูนจูนมาแล้วถามว่ามันจะวิ่งได้เร็วกว่านี้ไหม ผมตอบเลยนะครับตามหลักความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ความเป็นจริงสิ ก็คือ รถแรงม้าเท่านี้ต่อให้เราจูนเกียร์ยังไงมันก็วิ่งสุดได้เท่านี้ครับเพราะว่า รอบมันสุดแค่เท่านี้ท่านผู้ชมเข้าใจไหม ผมวิ่งเกียร์เจ็ดแล้วรอบเกียร์เจ็ดมันสุดอยู่แค่นี้ คือขนาดคือรอบเกียร์เจ็ดยังไม่สุดด้วยซ้ำคือวิ่งยังไม่สุดด้วยซ้ำคือวิ่งได้แค่สี่ร้อยห้าสิบ ถามว่าจูนมาใหม่มันจะวิ่งได้ถึงห้าร้อยไหม ผมตอบเลยว่ายาก ยาก เพราะว่ารอบแรงม้ามันสุดแล้วไม่ใช่รอบแรงม้ามันสุดแล้ว เนี่ย ถ้าไปปรับเกียร์เจ็ดปรับเกียร์เจ็ดให้เกียร์มันลงไปอีกเนี่ย ถามว่ามันจะวิ่งวิ่งได้เร็วกว่านี้ไหมวิ่งได้ แต่คือมันต้องใช้เวลาน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่ามันจะวิ่งขึ้นไปถึงห้าร้อย อย่ามาเถียง ว่าศูนย์ ห่วย แต่ที่เขาชอบจูนกันจริงๆเขาจูนให้มันวิ่งออกตัวระยะสี่ร้อยเมตรคือจูนยังไงให้มันวิ่งสี่ร้อยเมตรก็คือวิ่งแข่งแดกอะให้มันดีที่สุดใช่ไหม เออแล้วมีคนชอบมาเถียงว่าแบบโอ้โหจูนแบบนั้นแบบนี้แล้วมันจะแบบโอ้โหวิ่งได้หกร้อยแปดร้อยทุย ทำให้ดูเลยเหอะถ้ามันไม่ใช่รถบั๊กนะ ฮะ ว่าวศูนย์วะ มาใครจะลองแข่งกับฟอร์ดมัสแตงเอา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  โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เอารถไปทำการจูนมาใหม่ละ ผมไม่ได้ไปหาสูตรจูนนะผมจูนเอง เรามาลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับสูตรจูนของผม ครับผมทำแบบให้มันมีเกียร์ว่างก่อน อืมเกียร์สี่ยังอืดไปเกียร์สี่ยังอืดไปนะ <laughs> เอา เออเออเละเละละรถกู เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่รอบมันเอาอยู่นะ เฮ้ยมันมันมันก็พอได้นะระยะสี่ร้อยเมตร แต่ถ้าใครมีสูตรจูนที่ดีกว่านี้ก็แนะนำผมมาได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่จูนรถเก่งอะไรแต่อย่างใด อ่ะก็แนะนำผมมาได้ วันนี้ก็วิ่งได้ประมาณสี่ร้อยกว่า เนี่ยก็เท่าเดิมต่อให้จูนมายังไงมันก็วิ่งเท่าเดิม นี่พังเรียบร้อย โอเคนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ Car Parking Multiplayer ครับวันนี้ก็มาแต่งฟอร์ดมาแต่งเล่นแบบ กันแบบชิวๆนะครับผมแล้วก็วิ่งได้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับก็สี่ร้อยห้าสิบถ้าใช้สูตรเออผมยังไม่ได้ใช้สูตรให้ท่านผู้ชมดูแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าใช้สูตรยังไงมันก็ไม่ work เท่ารถเดิมๆอยู่แล้วโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Car Mustang เอาใช่ Car Parking กับ Ford Mustang นะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวอยากให้รถผมผมผมทำรถอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้โอเคนะ